พระพุทธบาทข้างหุ่นในวันที่ 20 มิถุนายน 2549
ตอนนี้เรามาถึงพระธาตุ วัดพระบาทข้างหุ่นที่เมืองหุ่น ก็เมื่อวานนี้เราไปไหว้ ที่ปาตะกันมากับ แล้วก็มาค้างคืนที่เมืองไฮแล้วก็ย้อนกลับมาเมืองหุ่น นี่เราก็มาถึงแล้วในตอนเช้าก่อนที่เราจะไปเมืองอองและเมืองสูง วันนี้เป็นตรงกับวัน จันทร์ใช่ไหม วันจันทร์นะ
วันอังคารแล้วครับ
ฮะ
อังคารแล้วครับ
วันอังคารรู้สึกจะไม่ค่อยอยากจะแก่เลยนะ
20ครับ
วันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2549 ชาวบ้านเขาก็มากันเนี่ยนะไปดูเลยแล้วไปกราบไหว้ รถยังมาไม่ครบ โอ้โห
คันนี้เขาขึ้นได้
นี่ชาวบ้านก็โปรยดอกไม้ แล้วก็ตีฆ้องตีกลองตามประเพณี ถือว่าเป็นจารีตประเพณีอันดีงามยิ่ง
ตอนนี้เราก็ รถมากันทั้งหมด 6 คันรถตู้มาถึงพร้อม เดี๋ยวรอยพระบาทข้างหุ่นอยู่ข้างบนเราจะเดินขึ้นบันไดกันไปครับ
ข้างบนมีรอยพระบาทชื่ออะไร
บาทข้างหุ่น
ขอบคุณครับ
สวยไหมคะ
ล้อมมาดิ ล้อมมาแค่ล้อมนี่แหละ หลังมาจากฟากฟ้าสู่ลานลัง เดี๋ยว อะไรอ่ะ อธิษฐานเลยอาจารย์อย่าให้คุณนะ
ครับ
ฮะ
จะเอาไหมใครจะเอาไหมนะ
เนี่ยจะเอาดิเอานี่น้ำ
กว่ากับสองฝั่งถ้ามาหมดมันปิดหมด ผูกก็ทำ
ได้ เอานะ อาลาหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ นี่เราถวาย รวมกันทีเดียวนะเพื่อความประสงค์ นะโมตัสสะ
ไปไปไปใช่ไหมเอ๊ะไปใช่ไหมไป
คือสถานที่ตากผ้านะครับ ของพระพุทธเจ้านะครับ นะฮะห่างจากรอยพระบาทตรงนู้นมาหน่อยเดียวนะครับ ที่เห็นเป็นผูกผ้าสีทองๆไว้นะครับ นะฮะ นี่เป็นสถานที่ตากผ้าของท่านนะครับ ถัดจาก สถานที่ตากผ้านะครับ ก็จะมาถึงทางด้านเจดีย์นะฮะ ทางด้านเนินเขาอีก ทางฝั่งหนึ่งนะครับ
ไหว้ประทับนั่งไป
นะครับ อันนี้เป็นเจดีย์ไม่ใช่ฮะตรงข้างเจดีย์เป็นหินนะฮะเขาว่าเป็นช้างล้มนะฮะช้างน้อยล้มแล้วกลายเป็นหินอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ทราบตำนานเหมือนกันนะฮะข้างๆเจดีย์เนี่ยครับ นะฮะ
ไปตากผ้า
เอาดอกไม้ก่อน
อ่ะไอ้พี่เอกจำหน่อยเออ
ตากผ้า เราเมื่อกี้เราถวายรวมทีเดียวแล้วก็ใช้ได้เลย เพราะเดี๋ยวมีเวลาได้หาดอกไม้ไง หาดอกไม้ก็ใช้เวลา เขาบอกว่าก็ดี
เจ๊ มีของดี
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าพี่คนงาม
ต้องก่อนจะบอกแล้วล้างก่อนเองแล้ว
ที่นี่คือก้อนหินที่สันนิษฐานว่าเป็นที่
นี่เป็น ศาลาครอบรอยประทับนั่งที่เรียกว่าข้างหุ่นอยู่ตรงนี้เอง ภายในนี้เป็นแท่นพระแท่นที่ประทับนั่ง พวกเราก็ได้มาทำความสะอาด เมื่อปี 2543 ก็ได้เคยเดินทางมาครั้งหนึ่งแล้ว
จะไม่ให้ฝนตก
ครั้งนี้นำญาติโยมมาไหว้บูชาด้วย
ใช่ เอาไว้แค่นี้ก่อน มันจะไม่ทำเวลา มาแม่ แท่นประทับนั่งเหมือนกัน แล้วก็เหยียบพระบาท
จากนั้นเรามาที่พระแท่นประทับนั่งนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆเคียงกัน นะฮะ
แล้วเราก็รวยรวยทั้งทางโลกทางธรรม
สุขโตโลกสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปโนภะคะวะโตสาวกมุเลสกายานันติวัฒโนเอวังตวะวิจโยวิจยสุจยมังคะเลอปาราชิตาปาลังเกสิเสปะวิโภกาเลอภิเสกสัพพพุทธานังอัตตปะโตปโมทะเยวะทันุปาทานาเกตานาเยสันทาเนอินาธรรมายาวานิปานาโต ปัญญาสเลโกวิริยปินา
นี่โยมคนนี้นี่ปลื้มปิติมากน้ำตาไหลตลอดนะ โอ้ โอ้ นี่อาตมาเพิ่งได้เห็นจากวิดีโอที่ธงบันทึกภาพไว้นะ แทบอยากจะร้องไห้ตามแกเลยนะ เขาดีใจที่เราได้มาบูชาในสิ่งที่เขารักเขาหวงแหน เราได้มากราบไหว้บูชาเช่นเดียวกับเขา เขาก็ปลื้มปิติเช่นเดียวกับเราถ้าเขามาไหว้ สถานที่เราไหว้บูชาของเราเราก็คงจะอดที่น้ำตาไหลไม่ได้เช่นกัน ภาพอย่างนี้มันเป็นความรู้สึกจากบริสุทธิ์ใจ จิตบริสุทธิ์ของคนที่มีความเลื่อมใสเช่นเดียวกันแม้จะอยู่ห่างไกลแค่ไหนเราก็มีจิตดวงเดียวกันที่เคารพนับถือพระเจ้า นี่แม่ชีที่วัดไวเกอร์ก็ได้มอบ ได้สายสิญจน์ผูกข้อมือแก่ แม่ออกทั้งหลายเป็นที่ระลึก ก็ยังคิดน้ำตาด้วยความแบบปลื้มดีใจ แม่ออกคนนี้แกดีใจแกมากนะปลื้มใจเหลือเกิน นี่เป็นหมู่บ้านข้างหุ่น
ด้านนู้นเป็นหมู่บ้านจาวไตลือนะฮะด้านตีนดอย นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางไปที่อื่นต่อนะครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางออกจากพระบาทข้างหุ่นในเวลา 7:24 น.
ที่นี่คือหลังคาโบสถ์วัดข้างหงนะเจ้า
โดยประมาณในวันที่ 20 มิถุนายนนี้เราไปที่พระธาตุ ใจกลางเมือง วัดเมืองอ่องกันต่อไป นี่เราจะเห็นชาวบ้านเนี่ยเขาก็เตรียมดอกไม้ช่อไม้กล้วยไม้มาสำหรับที่จะได้มามอบให้แก่พวกเราด้วย <laughs>
ก่อนยังไม่ถึงนะ แล้วก็ถวายที่พระที่มีองค์เอามากี่ใบอ่ะ รู้สึกเขาจะมีพวงมาลัยมอบให้แก่พวกเราทุกคนด้วยนะ <laughs> นอกจากมอบดอกไม้พวงดอกไม้ให้แก่พระภิกษุแล้ว นี่อาตมาก็มอบหนังสือตามรอยพระบาทให้แล้ว ตอนนี้ท่านอาจารย์บุญศรีก็ได้เคยมาวางศิลาฤกษ์สร้างพระอุโบสถแล้วก็เลยเชิญชวนให้ญาติโยมได้ร่วม ทำบุญกัน พวกเราก็ได้ร่วมบริจาคปัจจัยเป็นเงินหยวนเงินไทยกันด้วย
มานิมะยังพันเต ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
ตอนนี้เป็นการถวายพระป่ากันตามที่เราได้จ้างเจตนามาร่วมทอดพระป่า เพื่อสร้างพระอุโบสถกัน
สุขายะ